สวัสดีค่ะ แม่วันนะคะ วันนี้มาชวนทำไข่ยัดไส้นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีหมูสับนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งแกะเนาะ แกะแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋า แล้วก็จะมีมะเขือเทศ มีต้นหอม มีหอมใหญ่ มีแครอท มีข้าวโพดอ่อน แล้วก็มีถั่วลันเตาเนาะ ทุกอย่างหั่นเต๋าเนาะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย มีซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีพริกไทยนะคะ ค่ะ เวลาเราทำแล้วก็จะผัดทุกอย่างรวมกัน ตอนผัดนี้เดี๋ยวแม่วันจะลอง แม่วันจะผัดแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกทีนึงเนาะ แล้วพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วแม่วันจะเอามาให้ดูอีกทีนะคะ ค่ะ วันนี้ชวนทำไข่ยัดไส้นะคะ ไม่ได้ลงนานเนาะ ไม่ได้ลงนานละ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ลองทำตามนะคะ ถ้ากุ้งไม่มีก็ใส่หมูอย่างเดียวก็ได้นะ ไอ้เครื่องปรุงเครื่องข้างเคียงนี้จะใส่หน่อไม้ฝรั่งก็ได้นะคะ อันไหนไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ แครอทไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ดัดแปลงได้เนาะ เครื่องปรุงนี่ดัดแปลงได้นะคะ เดี๋ยวถ้าแม่วันทำผัดเสร็จแล้วแม่วันจะเอาลงมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ภูไทสามพี่น้องนะคะ ไม่ได้ลงนานแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ